Drive you crazy. Not to drive you crazy. Enough, enough to drive me. Get up and work, get up and work, 9 to 5, 9 to 5.
So many opportunities, but we know inside. We're gonna live.
Now it's time to seize the day. Now it's time to seize the day. Answer the call and don't delay. Answer the call and don't delay.
I just stick up my chin and grin and say.
นั่นคือบทเพลงอันแสนไพเราะ ซึ่งจะถูกถ่ายทอดในงานคอนเสิร์ตการกุศล Musical Musicals ครั้งที่ 5 ซึ่งได้รวบรวมเพลงจากละครบรอดเวย์กว่า 20 บทเพลง ที่เคยได้รับความนิยมมาทำในแบบฉบับของ Musical Musicals โดยรายได้หลังหักค่าใช้จ่าย มอบสมทบให้โครงการผ่าตัดเด็กโรคหัวใจ เฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี ในโอกาสที่ทรงเจริญพระชนมายุครบ 60 พรรษา ในปีพ.ศ. 2558
ก็เป็นกำลังใจให้ทุกๆท่านในวันนี้นะคะ ทุกคนก็รู้สึกบอกว่ารู้สึกดีขึ้นมาก รู้สึกมีความหวังนะคะ ว่าลูกเขาจะต้องหายนะคะ เราก็รู้สึกว่ามันเป็น feedback ที่เรา happy มากที่เรารู้สึกว่ามันเป็นรางวัลชีวิตของพวกเรานะคะ ที่เราสามารถ ใช้ความสามารถของพวกเรานะคะในความรักของพวกเราในร้องเพลงนะคะ ที่จะให้เหมือนกับมอบส่งต่อความรักนี้ไปยังคนอื่นๆนะคะ ก็ ดีใจมากแล้วก็รู้สึกว่าเป็นเกียรติมากที่ก็ได้ทำงานนี้นะคะ
โครงการนี้เป็นโครงการที่ดีมากเลยนะคะ คือเป็นโครงการที่ได้ช่วยเหลือเด็กโรคหัวใจโดยตรงเลยละค่ะ ก็เป็นโครงการที่ดีมากๆนะคะ จะให้ช่วยกันสนับสนุนโครงการนี้ค่ะ
โครงการมูลนิธิโรคหัวใจเด็กมีประโยชน์มากเลยค่ะ มีประโยชน์กับเด็กที่ด้อยโอกาสที่มีโรคร้าย ติดตัวมา แล้วทำให้ เขามีชีวิตที่ยืนยาวต่อไป ถ้าไม่มีโครงการนี้เขาก็คงไม่มีโอกาสได้โตเป็นผู้ใหญ่
Working 9 to 5 became necessary. Knew that I would deserve a fat promotion, want to move ahead, but the boss don't seem to let me. I swear sometimes that man is out to get me.